สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมมารูยาม่า เค ซี ยี่สิบสาม เอ็ม เอ็กซ์ อ่ะดูรหัสนะจำรหัสนะ เอ็ม เอ็กซ์ นี่ก็คือ Run Start แบบ Magic Start นั่นเองนะฮะเบนซินสองจังหวะยี่สิบสามซีซีเป็นมือเร่งแบบปรับระดับอันนี้เรียกว่ามือเร่งปรับระดับนะฮะปรับระดับอย่างไรถ้าตำแหน่งนี้ลงมาล่างสุดพี่กดคันเร่งมันจะเร่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ปรับระดับก็คือดันขึ้นไป วิธีการใช้คันเร่งแบบนี้นะฮะมันไม่จำเป็นต้องลงมาข้างล่างสุดนะ อันนี้ควรจะตั้งไว้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเร่งไปปุ๊บเนี่ยตัดหญ้าขาดละก็กรณีเจอหญ้าหนาให้เรียกรอบจากตรงนี้ แล้วก็ดันกลับ วิธีการใช้เขาใช้แบบนี้นะ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่เปิดขึ้นบนปิดดันลงล่างนะฮะ Magic Start คือลากแล้วก็ปล่อยมันจะติดอ่าตัวนี้ สามพันแปดร้อย แจ้งราคาก่อนแจ้งราคาก่อน สามพันแปดร้อย รวมส่งของแถมครบสวยด้วยอ่ะพี่หัวลองสตาร์ทดูครับ อ่ะแยกน้ำมันมารูเนี่ย เป็นแบรนด์ถ้าเป็นกองเดิมแบบนี้นะ สตาร์ทครั้งแรกถ้าเป็นแบรนด์อื่นมันต้องเอาขึ้นนะตัวนี้ต้องเอาขาโช้คลงล่างนะคุณผู้ชมนะเอาลงล่างอย่างนี้เอาลงล่างอย่างนี้อย่างนี้อ่ะสตาร์ทครั้งแรกอ่ะ ลากแล้วก็ปล่อย ติดปุ๊บเอาโช้คขึ้นอ่าเห็นไหม เร่งดู อ่าเครื่องแน่นๆเลย เพียงพอฮะต่อการตัดหญ้าโอ้ตัดหญ้าให้งัวนี่มันเลยนะฮะคุณผู้ชมครับมีประกันให้หนึ่งร้อยยี่สิบวันและก็ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานของแถมได้อะไรบ้างนะครับก็จะมีใบมีดใหม่เป็นสิบสองนิ้ว แล้วก็สายสะพายนะครับบางย่าใช้ของเดิมนะครับสภาพดีมากน้ำหนักเบาครับน้ำหนักเพียงสี่โลสี่ขีดนะครับ สี่จุดสี่ กิโลกรัมเหมาะมากเลยผู้สูงวัยแม่บ้านนะฮะอยากได้เครื่องที่แบบสภาพดีๆนะเนี่ย เห็นไหมสภาพมันสวยนะ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆนะ เอ่อ มารูได้รับความนิยมก็เนื่องจากว่า อะไหล่ถูก ประหยัดน้ำมัน ประหยัดน้ำมันนะเนื่องจากว่าคาร์บูเรเตอร์เขาจะ fix น้ำมันมาให้ประมาณนี้เท่านั้นกินประมาณนี้อะไรเงี้ยมันจะปรับแต่งไม่ได้เห็นไหมฮะ แล้วก็ซ่อมง่ายมีอะไหล่หมุนเวียนทั่วไปหมายถึงว่าอะไหล่หมุนเวียนเนี่ยสามารถซ่อมได้ต่างจังหวัดได้เลยคลัตช์หัวเทียนคาบูกองอะไรอย่างเงี้ย ถังน้ำมันก็แพร่หลายละ ร้านคือของใหม่มีให้เบิกหมดเลยพวกนี้เนี่ยรวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับ อะไหล่เยอะซ่อมง่ายดูแลง่ายไม่จุกจิก สามพันแปดร้อย รวมส่งครับคุณผู้ชมครับ ใครชื่นชอบตัวสวยๆนะสวัสดีครับ